ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนตามกันอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับกรณีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นักร้องลูกทุ่งสาวพ่วงตำแหน่งเจ้าของค่าย ดี เอ็ม จนถึงตอนนี้ยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้กับเก้าเกิกพล โดยเจนนี่นั้นเสนอเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท ขอจบเรื่องราวดังกล่าว เพราะไม่อยากที่จะลบคลิป เลิกคุยทั้งอำเภอ แต่ทางฝั่งของเก้ายังไม่ยอมตามข้อเสนอ และยืนยันอยากให้ลบคลิป หลังจากฝ่ามรสุมลูกใหญ่ โดนดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน แต่เจ้าตัวและศิลปินในค่าย ยังเดินหน้าทำเพลง ออกคอนเสิร์ตกันต่อเนื่องแบบสตรองสุดๆ ล่าสุด สาวเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เจ้าตัว ดูเหมือนจะแฮปปี้สุดๆ ลงในเฟซบุ๊ก เป็นภาพศิลปินในค่าย ที่ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนเพลง โดยเฉพาะน้องสาวอย่าง ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่มีภาพอยู่ท่ามกลางเงินกองอยู่เต็มเตียง พร้อมด้วยข้อความที่ว่า วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ และขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรา ดี เอ็ม นะคะ ขอบคุณบ้านบึงชลบุรีที่น่ารัก ขอบคุณพวงมาลัยและของขวัญทุกชิ้น พรุ่งนี้เจอกัน ยกค่าย ดี เอ็ม วัดบ้านช่อง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มาหากันเยอะๆนะคะ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม